ครับ สวัสดีครับ ผมวิศรุต ศิวรมครับ เป็นอาจารย์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยนครพนม พนมพิทยาพัฒน์ครับ เด็กก็จะได้ดูว่าแต่ละที่เป็นยังไงนะศักยภาพประชากรตรงจุดนี้เป็นอย่างไรบ้างเรา
อีกรอบหนึ่งเนาะสมุดอันเนี้ยคุณครูบอกว่าไงนะลูก
จบงานของเรา ซึ่งไม่ต้องห่วงก่อนถึงวันนั้นเดี๋ยวคุณครูทุกท่านจะช่วยสอน สำหรับวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมวันแรกครับสำหรับเด็กๆนักเรียนที่จะมาเป็นนักเรียนรุ่นที่ 1 ของโรงเรียนนะครับในการสืบค้นข้อมูลและก็ทำกิจกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะทำการเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 มิถุนายนครับสำหรับกิจกรรมโดยคร่าวๆในวันนี้นะครับเด็กๆของเราก็ได้ใช้ทรัพยากรแล้วก็ทำความรู้จักเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ต่างๆในมหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะ 4 คณะหลักที่อยู่ในวิทยาเขตที่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคณะครุศาสตร์นะครับคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับคณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศรวมไปถึงนะครับ วิทยาลัยการบินนานาชาติด้วยในส่วนของการบริการภาคพื้นดินและก็งานบริการบนเครื่องบินนะครับสำหรับวันนี้เด็กๆของเรากำลังใช้ฐานข้อมูลต่างๆนะครับรวมไปถึงสื่ออินเทอร์เน็ตในการหาข้อมูลเพื่อ วางแผนในการทำภารกิจในวันต่อๆไปนะครับซึ่งกิจกรรมในการปรับพื้นฐานในครั้งนี้นอกจากจะเป็นการมุ่งเน้นให้เด็กๆได้ใช้ทรัพยากรของโรงเรียนนะครับหรือว่าทางมหาลัยแล้วยังต้องการปูพื้นฐานให้เด็กๆเข้าใจถึงกระบวนการเรียนรูปแบบใหม่ของทางโรงเรียนด้วยก็คือการเรียนกับด้านของ STEM นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างที่เด็กๆใช้อยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนำไปใช้ประยุกต์ในการแก้ไขปัญหาในการสร้างสิ่งประดิษฐ์นั่นก็คือ engineering หรือว่าวิศวกรรมศาสตร์นะครับและสุดท้ายก็คือการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับเพื่อหาคำตอบต่างๆพิสูจน์ต่างๆโดยใช้กระบวนการคณิตศาสตร์นะครับแต่ทั้งหมดเด็กๆก็จะอยู่ในสภาพบรรยากาศที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาที่เด็กๆจะได้เรียนรู้จากการปรับพื้นฐานในครั้งนี้ครับ การมองเห็นที่กับการที่เราก็เจอภาพในวงแผนเนี่ยเนาะที่เป็นที่ที่คนเราเลยใช่ไหมครับ การต้องการให้ต่อจากใช้อย่างไรแต่คนจะเก็บมองเรื่องเปลือกหอยซ้อนกันแล้วงานไม่ได้เซิร์ชดู แต่ถามว่าเกิดมองเห็นอาจเป็นไปได้ก็ได้เพราะมีแต่งงาน